อยากมี Passive Income อยากเกษียณแบบเกษม อยากท่องเที่ยวแบบสบายใจ เตรียมมรดกสำหรับลูกหลานที่น่ารัก เลือกหุ้นกู้ตลาดรอง ที่ธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทย เราคัดสรรวิเคราะห์หุ้นกู้ที่ตอบโจทย์กับความต้องการของลูกค้านำเสนอหุ้นกู้ดีๆ เข้าถึงได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หุ้นกู้คืออะไร หุ้นกู้คือตราสารหนี้ประเภทหนึ่ง ที่เราให้เงินบริษัทเอกชนไปยืมใช้ชั่วคราว ส่วนเรารอได้เงินต้นคืนณวันครบกำหนด และได้ผลตอบแทนคือดอกเบี้ยระหว่างทาง บริษัทเอกชนระดมเงินออกหุ้นกู้เพื่อขยายกิจการ ทำการตลาด สร้างโปรเจกต์ใหม่ ชำระหนี้เก่า สมมุติเราซื้อหุ้นกู้ หนึ่ง ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยหน้าตั๋ว สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี อายุ สาม ปี ตลอด สาม ปีนี้ ทุกๆ ปี เราจะได้เงินมา สามหมื่น บาท เป็น Passive Income เข้ากระเป๋าเรา ครบ สาม ปี ได้เงินต้นคืน หุ้นกู้ดีอย่างไร ผลตอบแทนแน่นอน ระหว่างทางรับดอกเบี้ยสม่ำเสมอตามนัด วันครบกำหนดชัดเจน มีสภาพคล่อง ซื้อขายก่อนกำหนดได้ หุ้นกู้ซื้อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง เลือกไปที่หุ้นกู้ สอง เลือกแถบตลาดรอง เลือกหุ้นกู้ที่สนใจ สาม ศึกษารายละเอียดหุ้นกู้ แฟกต์ชีต สี่ เลือกช่องทางการรับหุ้นกู้ แบบไร้ใบ เลือกศูนย์รับฝาก แบบรับใบ เลือกไปรษณีย์ ห้า ยืนยันการจองซื้อหุ้นกู้ หุ้นกู้ขายได้ก่อนครบกำหนด เปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทุกวัน เอกสารที่ต้องเตรียม สำเนาบัตรประชาชน สำเนาสมุดบัญชีรับเงิน ใบหุ้นกู้ตัวจริง หุ้นกู้ปรึกษาได้ มีผู้แนะนำการลงทุนอยู่ประจำทุกสาขา เพื่อให้ลงทุนอย่างมั่นใจ ติดต่อ ธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทยทุกสาขา หรือโทร ศูนย์ สอง หก สาม แปด แปด สอง เจ็ด เจ็ด หุ้นกู้ดีๆ มีได้ทุกวัน
ก้องอยู่ในใจ ซีไอเอ็มบี ไทย.